ใต้ท้องพญานาคนะคะ เราก็จะมองเห็น สวัสดีค่ะ พบกับน้ำชา Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้พระกันนะคะ นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะ เราก็จะมองเห็นน้ำโขง มองเห็นสะพานนะคะ อันนู้นก็จะเป็นสะพานที่ข้ามไปสวรรณเขตนะคะ ความพร้อมมาเต็มที่นะคะ ทั้งร่มทั้งเสื้อนะคะ เพราะว่าร้อนมาก นี่นะ จะถึงแล้วนะคะ ผ้าสีแดงนะคะ เขียนชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะ สาธุ รางวัลที่หนึ่งนะคะ ใต้ท้องพญานาคนะคะ เราก็จะมองเห็นพญานาคนะคะ ทั้งตัวสวยงามมากนะคะ แล้วก็มาขอโชคขอลาภขอพร ขอให้พญานาคคุ้มครองเราทุกอย่างนะคะ ลำตัวเขานะคะ ยาวไปจนสุดนู่นเลยนะคะ จะมีผ้าแดงให้เราผูกนะคะ แล้วก็เขียนคำอธิษฐาน เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ และนี่ก็คือชั้นสี่นะคะ ทำพื้นเสร็จแล้วค่ะ ว้ายเหนื่อยมาก นี่นะคะ อันนี้เป็นชั้นสี่ที่เป็นที่ติดฐานพระลงมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายบริเวณรอบๆวิวด้านนอกให้ดูนะคะ สปป.ลาวนะคะ เมืองเขาก็ใหญ่มากนะคะ